พฤษภา
ครับก็ วันที่ 4 พฤษภาปี 55 เนี่ยครับ
อืม
ที่ Grand Hyatt เอราวัณ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนแล้ว
ไปขอกันอีท่าไหนยังไงครับถึงจะแต่งงานครับ
เอาอีท่าไหน
เล่าให้เขาฟังบ้างดิ
เล่าฟังนิดนึงครับ
ก็ขอก็คือจริงๆแล้วเราสองคนก็คุยกันมาตั้งนานแล้วอะค่ะว่าแบบก็ถ้าแต่งงานก็แต่งงานกันยังไงใช้ชีวิตกันจะมีความสุขอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มต้นมาเรื่อยๆว่าการแต่งงานเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เตรียมพร้อมกันมาเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนถึงวันที่15ครบ1 ปีพอดีอะไรเงี้ยค่ะพี่หนุ่มก็เลยขอว่า แต่งงานกันนะเท่านั้นค่ะ
แล้วทำไมอยู่ๆถึง
แล้วฝ้าย say yes ทันที
ก็ ก็ค่ะก็ ได้อะไรเงี้ยค่ะ
พี่หนุ่มครับเป็นไงครับคือถึงเวลาแล้วใช่ไหมครับที่ มี
ก็ ผมว่าอย่าเสียเวลาในชีวิตไปมากกว่านี้เลยจะดีกว่าก็ ชีวิตคนเรามันสั้นนะอะไรที่มันมีความสุขมันก็ควรจะเก็บไว้ให้นานที่สุด ครับ
1 ปีนี่ฝ้ายเร็วไปหรือเปล่าคะสำหรับเรา
ก็ ฝ้ายรู้สึกว่า1 ปีที่ผ่านมามันก็มีความสุขมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อายุก็มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ อยากใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ดูแลกันไปนานๆนะคะก็เลยตัดสินใจเลย
คิดหรือยังครับทีมงานเป็นยังไงเอ่ยปีนี้
เตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วครับงานแต่ง
เตรียมพร้อมไปถึงไหนตอนนี้
ก็จริงๆแล้วก็เตรียมพร้อมไปพอสมควรนะก็คุยผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วแล้วก็คือที่ออกมาพูดช้าเพราะว่าพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยพูดกันทีเดียวไม่ต้องพูดหลายๆรอบอะไรเงี้ยครับ ก็ในงานนะฮะในงานผมคือเราสองคนไม่ใช่แบบว่าเป็นทางการมากครับ ก็เป็นคนสบายๆกันทั้งคู่อ่ะก็เลยเป็นแบบว่าเป็นตีเป็นปาร์ตี้เป็น wedding party
ค่ะ
ครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเตรียมชุดอะไรกันเรียบร้อยหรือยังเอ่ย
เรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะก็ชุดเรียบร้อยค่ะก็ตัดวัดตัวอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแต่ fitting อย่างเดียวอือฮึ
มีสวมแหวนแลกแหวนกันเรียบร้อยยังครับ
แลกแหวนไปตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วแล้วครับ
อืม
แล้วแหวนแต่งล่ะคะ
แหวนแต่งตอนนี้คุณแม่ผมทำให้อยู่ครับ
เรื่องสินสอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็คุณแม่เป็นคนจัดการแม่ผมเป็นคนจัดการเตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงแต่ว่า ก็ผมว่าทุกอย่างคงเป็นไปตามเหตุผลที่สมควรนะครับ ครับ
เรือนหอพร้อมหรือยัง
พร้อมมานานแล้วฮะบ้านผมเองครับอยู่มา8 ปีแล้ว
ที่ไหน
แถวแจ้งวัฒนะครับก็ซื้อบ้านไว้นานแล้วแล้วก็เดี๋ยวป้ายก็คงเข้าไปอยู่ที่บ้านผม ครับ
อะไรที่ทำให้มั่นใจว่าแบบผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่จะอยู่กับเราไป
เหมือนงานนี้จะ
อ่า
ตลอดชีวิต
ความสุขครับ อยู่ด้วยกันแล้วผมรู้สึกมีความสุข
อืม
ถ้าฝ้ายคือความสุขในชีวิตผมเสียไปทำไม
แล้วฝ้ายล่ะคะ
อึ้งอยู่ <laughs> ก็มั่นใจอะค่ะเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ทุกวันมันมีแต่แบบดีขึ้นมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแย่ลงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยรีบไม่ได้รีบอะแต่ว่าตัดสินใจเลยดีกว่าเพราะพี่เขาขอก็ตัดสินใจเลยเพราะว่าเราจะได้ชีวิตและใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่ไปนานๆอะไรเงี้ยค่ะอืม
พี่หนุ่มเองคิดแผนฮันนีมูนไว้ไหมครับว่าที่ไหนดีอะไรอย่างนี้
ก็คิดไว้แล้วอะครับเห็นฝ้ายเขาอยากไปเที่ยวบ้านญาติที่อเมริกาแต่ว่าก็คงเป็นช่วงปลายปีมั้งรอให้เพราะงานก็เยอะกันพอสมควรนะคงไม่ไปในช่วงที่ทำงานอยู่
ฮันนีมูนเสร็จปุ๊บมี
ค่ะแล้ว
plan มีน้องเลยหรือเปล่า
จะปั๊มทายาท
ปีมังกรทองก็ต้องรีบ
เออ
มีมังกรทองปีนี้แบบเขาอยากกันมาก
อ๋อนะ ก็เป็นไปตามวาระแหละครับก็ถ้าสมมุติว่า ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ วางแผนว่าจะต้องแบบเวลาเมื่อนั้นเมื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ฮะ
แต่อยากมีทั้งคู่ใช่ไหม
พร้อมทั้งคู่ไหมคะ
จริงๆอยากทำงานก่อนนะ
อืม ใช่จริงๆกับฝ้ายเป็นคนชอบเที่ยวไงคะก็เลยว่าอยากเที่ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยมีน้องดีกว่า
แล้วหลังแต่งงานชีวิตในวงการบันเทิงเราจะทำงานเหมือนเดิมไหมคะหรือว่า
อืม จะเต็มที่เหมือนเดิมเอง
ก็เต็มที่เหมือนเดิมค่ะเพราะปกติก็มันเหมือนการเริ่มต้นตลอดทุกๆครั้งอยู่แล้วอะค่ะอืม
ของผมก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนก็ยังทำงานกำกับแล้วก็งานแสดงอยู่ไปเรื่อยๆครับ